ซี อี โอ ระดับโลกใส่นาฬิกาอะไรกันบ้าง จริงๆ แล้วทาง Auction House นะคะ เคยได้มีทำคลิปเกี่ยวกับนาฬิกาของเหล่า ซี อี โอ ไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ ซึ่งก็ได้การตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยกลับมาพร้อม อี พี ที่สอง ค่ะ ที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเกี่ยวกับนาฬิกาของเหล่า ซี อี โอ ระดับโลกค่ะ จะมีใครที่น่าสนใจแล้วก็มีนาฬิกาเรือนไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างที่เราเคยคุยกันในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ว่านาฬิกาที่เลือกใส่เนี่ยมักจะบ่งบอกถึงความชอบ บุคลิก หรือว่า character ของคนคนนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เวลาเรานึกถึง ซี อี โอ ระดับโลกอะเราก็จะคิดใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยเขาต้องใส่นาฬิกาเรือนที่หรูที่สุดแพงที่สุดแน่ ๆ แต่จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ อย่างในคราวที่แล้วนะคะ เราก็เซอร์ไพรส์กับตัวเลือกของ Steve Jobs มาก ๆ เลยล่ะค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกนะคะกับ Dieter Zetsche อดีต ซี อี โอ ของ Daimler เอ จี หรือบริษัทแม่ของ Mercedes-Benz ค่ะ คุณ Dieter Zetsche นะคะ เป็นอดีต ซี อี โอ ของบริษัท Daimler เอ จี ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Mercedes-Benz นั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นอดีต ซี อี โอ นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลย แล้วก็ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยมากว่า สิบสาม ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ โด่งดังขนาดไหนก็ถึงขั้นที่ว่าวันสุดท้ายของเขาที่เขาก่อนที่จะเกษียณจาก Mercedes-Benz ไปนะ ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยได้มีการทำวิดีโอพิเศษให้เขาด้วยล่ะค่ะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแบบติดตลกแล้วก็เหมือนกับ tribute ให้เขานะคะ เนื้อหานะคะก็จะประมาณเหมือนกับแสดงให้เห็นถึงจำลองเหตุการณ์วันสุดท้ายของ Dieter Zetsche เนี่ยที่บริษัท Mercedes-Benz กลับถึงบ้านนะคะก็มีแบบ text ขึ้นมาบนจอนะเขียนว่าแบบ free at last แล้วก็เห็นเขาเนี่ยขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ออกมาเลย คือเหมือนที่จะบอกว่า เฮ้ย คุณแบบเป็นอิสระแล้ว เฮ้ย ขับแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกมาเลย อยากที่จะขับมานานแล้วใช่ไหมล่ะ เหมือนประมาณว่าแบบแซวนะคะว่าแบบเฮ้ย มีอิสระที่จะเลือกรถของตัวเองที่อยากที่จะเลือกแล้ว แล้วก็คุณต้องเลือก บี เอ็ม ดับเบิลยู แน่เลย ก็เป็นการแบบวิดีโอติดตลกขำๆนะที่แบบโพสต์ลงใน Official YouTube Channel ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย ก่อนที่แบบเขาจะขึ้น message ประมาณว่าแบบขอบคุณสำหรับการแข่งขันที่ดีในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นวิดีโอน่ารักน่ารักที่ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำให้ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความโด่งดัง แล้วก็ความสำคัญของคุณ Dieter Zetsche ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โดยมูลค่าทรัพย์สินรวมของ Dieter Zetsche นะคะ ก็ได้ไม่ได้มีแบบที่มาแบบชัดเจนนะ แต่ว่ามีคนประมาณไว้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ สำหรับนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ ก็โหแบบบ่งบอกความชอบในแบบรถของเขาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ กับ Chopard Mille Miglia GMT Chronograph ค่ะ มาที่ชื่อรุ่นกันก่อนนะคะ ชื่อรุ่น Mille Miglia เนี่ยแปลว่า thousand miles ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ การแข่งขันนี้นะคะได้เกิดขึ้นในช่วงประมาณ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ที่ประเทศอิตาลีค่ะ เป็นการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตบนถนนจริงเลยนะ ก็คือไม่ได้แข่งในสนามแข่ง แต่เป็นการแข่งขันเนี่ยที่แบบมีความยาว หนึ่งพัน ไมล์บนถนนจริงเลย ก็ถือเป็นการแข่งขันที่โด่งดังแล้วก็พิเศษมากเลยค่ะ การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตนี้นะคะ ได้ยุติลงไป แล้วก็ได้มีการกลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แต่จะเป็นการแข่งขันที่ใช้รถแบบคลาสสิกแล้วก็วินเทจค่ะ พูดถึงตัวนาฬิกากันบ้างนะคะ ถ้าเรามาดูดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าบ่งบอกถึงแบบ character ความสปอร์ตได้มากๆเลยนะคะ บนหน้าปัดนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีความเป็น chronograph เลยล่ะ กับการจับเวลานะ มี sub-dial แบบ chronograph แล้วก็ด้านรอบนะคะ ก็จะมี tachymeter ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะที่แบบทำให้รุ่นนี้เนี่ยโดดเด่นออกมาเลย ก็คือขอบ bezel ที่เพิ่มฟังก์ชัน GMT มาให้เรือนนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของสายนะคะก็เป็นสายยางค่ะ แต่ไม่ใช่ยางปกตินะ จะเป็นยางที่แบบมีลวดลายเหมือนยางรถยนต์เลยล่ะค่ะ ก็ถือว่าแบบเป็นการออกแบบที่เสริม character ของความเป็นแบบเกี่ยวกับแบบรถแข่งแล้วก็การแข่งรถได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ภาพรวมของเรือนนี้นะคะ ก็ให้ลุคที่สปอร์ตมากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเรือนนี้ไม่ได้มีขายแล้วนะคะ แต่ณเวลาที่เขาแบบขายอยู่ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทค่ะ สำหรับปัจจุบันนี้นะคะ ยังมีคอลเลกชัน Mille Miglia ยังวางขายอยู่นะคะ แต่เดือนนี้เนี่ยก็จะไม่มีแล้วเนาะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปดูคอลเลกชัน Mille Miglia ในแบบอื่นๆได้ค่ะ โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าพอเราเห็นเขาใส่เรือนเนี่ยถึงแม้ว่าแบบการแต่งตัวของเขาจะไม่ได้แบบดูสปอร์ตมากนะ เพราะว่าในตามสื่อต่างๆเนี่ยเราก็มักจะเห็นเขาแบบใส่เสื้อเชิ้ตกับสูทเป็นหลักโดยฐานะของความเป็น ซี อี โอ แต่พอเราเห็นเขาใส่เรือนนี้เนี่ยก็แทบจะแบบกระซิบบอกเราได้เลยแหละว่าเขาเนี่ยมีความชื่นชอบในรถยนต์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถัดมากับ ซี อี โอ Uber Dara Khosrowshahi ค่ะ คุณดารานะคะ เขาเป็นลูกครึ่งอเมริกันอิหร่านค่ะ ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็น ซี อี โอ ของ Uber นะคะ เขาได้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Expedia มาก่อนค่ะ คุณดาราเนี่ยเขาได้เริ่มตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Uber นะคะนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องบอกว่า Uber เนี่ยเผชิญความยากลำบากในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรภายใน วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็เรื่องของแบบการเงินต่างๆ แล้วก็เรื่องของกฎหมายต่างๆ ที่แบบมีแบบเรื่องราวต่างๆ มากมายเนาะ แต่เขาก็ได้พา Uber ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมานะคะ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ทำให้บริษัท Uber เนี่ยมีรายได้ที่เติบโตขึ้นอย่างมากเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณดาราเนี่ยก็เป็นคนที่ได้พา Uber เนี่ยเข้าไป explore ตลาดใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น food delivery การส่งอาหารหรือว่า service อื่นๆ อย่างเช่น logistics นั่นเองค่ะ ในส่วนของมูลค่าทรัพย์สินรวมของคุณดารานะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือ หกพัน ล้านบาทค่ะ แต่มูลค่าทรัพย์สินรวมที่เยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ได้เพียงแค่มาจากแบบเงินเดือนของเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ เขาก็ได้มีแบบหุ้นที่เขาได้รับมาจากการเป็น Tech Company เนาะก็มักจะได้หุ้นจากบริษัทมาก็รวมอยู่ในนั้นด้วยรวมถึงการที่เขาเคยตั้งบริษัทส่วนตัว แล้วก็มีการขายออกไปนั่นเองค่ะ ในส่วนของ character ของเขาหรือวิธีการบริหารบริษัทเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็มักจะเห็นเขาในท่าทีสุขุมนุ่มลึกนะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีการบริหารที่ค่อนข้างแตกต่างกับ ซี อี โอ คนก่อนมากๆเลย ซึ่ง character ของเขาแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะกับนาฬิกาที่เขาเลือกมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่านาฬิกาที่เขาเลือกมานะคะ ก็คือ A. Lange แล้วก็ Nomos นั่นเอง มาเริ่มกันที่ A. Lange กันก่อนนะคะ กับ A. Lange Saxonia Pink Gold ค่ะ สำหรับเรือนนี้นะคะต้องบอกว่ามีความแบบเรียบแล้วก็สุขุมนุ่มลึกมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นจากภาพนะคะว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยฟังก์ชันก็คือง่ายมากเลยเพียงแค่บอกเวลาเท่านั้นเองค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า three hand watches ก็คือมีแค่เข็มชั่วโมง นาที วินาทีเท่านั้นเลยนะคะสำหรับฟังก์ชัน แต่ถ้าเรามองลึกเข้าไปเนี่ยเรือนนี้นะคะมาพร้อมกับ finishing ที่แบบละเอียดอ่อนมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพลิกมาด้านหลังของ case back นะคะ จะเห็น movement ที่แบบได้รับการ finishing ที่สวยงดงามมากๆเลยค่ะสำหรับขนาดนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า มิลค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ก็เหมาะกับสไตล์ของความเป็นแบบ business casual ของเขาได้ดีค่ะ ถัดมากับ NOMOS Glashütte นะคะ กับรุ่น Lambda ค่ะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกเรือนที่บ่งบอกถึง character ความแบบเรียบง่ายสุขุมนุ่มลึกของเขาได้ดีมากๆอีกเรือนเลยนะคะ ถ้าดูที่หน้าปัดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอีกนั่นแหละก็คือฟังก์ชันเนี่ยก็เพียงแค่บอกเวลานะคะ แต่ว่ามีเพิ่มมานิดนึงค่ะ กับการที่สามารถบอก power reserve ได้ด้วยกับ sub dial ด้านบนค่ะ สำหรับดีไซน์ภาพรวมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่แบบว่าเรียบง่าย แล้วก็ลายเส้นต่างๆเนี่ยค่อนข้าง sleek แล้วก็ผอมบางมากๆเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าโหมันแบบมีความเรียบหรูซะเหลือเกินค่ะ ส่วนความพิเศษของรุ่น Lambda นะคะ ก็คือเป็นแบบรุ่น flagship ที่ถือว่ามีการเก็บรายละเอียด finishing เนี่ยได้อย่างสวยงามแล้วก็ปราณีตสุดๆเลยค่ะ อีกนั่นแหละค่ะก็คือถ้าเราพลิกมาตรง case back นะคะ ก็จะเห็น movement ที่ได้รับการ finishing ที่สวยงามมากๆเลย ซึ่งเป็นจุด common กันนะคะ ทั้งสองเรือนระหว่าง Nomos กับ A. Lange รุ่นที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะทำให้รู้สึกว่าคุณดาราเนี่ยเขาน่าจะให้ความสำคัญแล้วก็คุณค่ากับแบบงาน finish แล้วก็อะไรที่มีรายละเอียดเนาะคือถึงแม้ว่าภาพรวมอ่ะจะรู้สึกว่านาฬิกาไม่ได้มีดีไซน์อะไรที่แบบโดดเด่นมากมาย หรือมีความแบบโหเตะตาขนาดนั้น แต่พอเรา zoom in เข้าไปโอ้โหเป็นทั้งสองเรือนที่มีการเก็บงานแล้วก็ปราณีตมากๆเลยค่ะ ในส่วนของราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณใกล้ๆกันค่ะอยู่ที่ช่วงราคาประมาณ เจ็ดแสน บาท ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็รู้สึกว่าสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาได้เป็นอย่างดีเนาะ จริงๆแล้วแบบด้วยมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็อาจจะสามารถเลือกนาฬิกาที่แพงกว่านี้ก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเรือนนี้ก็แบบวิเจ็ดแสนก็แพงแล้ว แต่ก็แบบเฮ้ยแพงกว่านี้ได้อีกแหละสำหรับเขา แต่เขาก็เลือกสองเรือนนี้นะที่แบบน่าจะสะท้อนบุคลิกของเขาได้เป็นอย่างดี แล้วก็สะท้อนความสุขุมลึกของเขาได้ดีมากเลยค่ะ ถัดมากับ Bob Iger นะคะ ซี อี โอ ของ Walt Disney ค่ะ สำหรับคุณ Bob Iger นะคะ เขาได้เป็น ซี อี โอ ของ Disney เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบ เลยล่ะค่ะ ก็คือ สิบห้า ปีเลยนะคะ และณปัจจุบันเนี่ยก็ยังดำรงตำแหน่งเป็น Chairman ของ Walt Disney อยู่ค่ะ ตั้งแต่เขานะคะได้เข้ามาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ย Walt Disney ก็เติบโตแบบเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ทำผลงานหลายๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบริษัทอย่าง Lucasfilm Pixar แล้วก็ Marvel นะคะ รวมถึงแบบการ launch Disney Hotstar Plus หลายๆอย่างเลยล่ะค่ะ นอกจากจะทำให้รายได้ของ Walt Disney เนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากแล้วนะคะ เขาก็ยังทำให้หุ้นของ Disney เนี่ยเติบโตจากปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชียวค่ะ ก็ถือว่าบ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จของเขากับบริษัท Walt Disney ได้อย่างดีเลยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ นิตยสาร Forbes เนี่ยได้มีการทำรายงานนะคะ เป็นสถิติว่าคุณ Bob Iger เนี่ยถ้าเทียบกับบุคคลในอุตสาหกรรมบันเทิงทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมีรายได้ที่แบบเยอะที่สุดเลยนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขามีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะรวมถึงหุ้นที่เขาได้รับจาก Walt Disney ด้วยค่ะ แต่ในณปัจจุบันนะคะ มูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ ก็คือลดลงมาหลักๆนะคะ ก็จากมูลค่าของหุ้นที่เขาถือที่ลดลงนั่นเองค่ะ โดยรายได้ต่อปีของเขานะคะ ก็คาดการอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ และนาฬิกาที่เขาเลือกใส่คือเรือนไหน คือหลักๆนะคะ ถ้าเราไปดูข้อมูลเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจะเห็นเขาใส่ Rolex กับ Panerai อยู่บ่อยๆ ค่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่ชอบความแบบเป็นสปอร์ตสปอร์ตอยู่พอสมควรนะคะ ในส่วนของ Rolex นะคะ ก็มีหลากหลายเรือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Daytona Daytona Two Tone หรือ Daytona Steel นะคะ แต่เรือนที่เราเห็นเขาใส่ขึ้นนิตยสาร Time เนี่ย ก็คือจะเป็น Rolex GMT Pepsi นั่นเองค่ะ อาจจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของดีไซน์นะคะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้จักเรือนนี้กันเป็นอย่างดีแล้ว แต่ภาพรวมนะคะ ก็จะบ่งบอกให้เห็นถึงความเป็นแฟนตัวยงของ Rolex กับ Panerai แล้วก็ความชื่นชอบในสไตล์ที่มีความสปอร์ตของเขาได้เป็นอย่างดีค่ะ ถัดมากับ Satya Nadella CEO ของ Microsoft คนปัจจุบันค่ะ Satya Nadella นะคะเป็นชาวอินเดียนอเมริกันค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำงานในบริษัท Microsoft เนี่ยมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่เพิ่งได้เข้ามารับตำแหน่ง CEO นะคะในปี สองพันสิบสี่ ต่อจาก Steve Ballmer ค่ะ ทำให้เขาเนี่ยเป็น CEO คนที่ สาม ของ Microsoft นะคะ คนแรกก็คือ Bill Gates Steve Ballmer แล้วก็คุณ Satya Nadella นั่นเอง ในส่วนของงานของเขานะ ตั้งแต่เขาได้รับตำแหน่ง CEO เนี่ยเขาก็ถือว่าได้ขนานนามเลยว่าเป็นคนที่ทำให้ Microsoft เนี่ยประสบความสำเร็จที่สุดเลยเท่าที่ผ่านมา เพราะว่าตัวเขานะคะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างมหาศาลเลย จากการที่เขานะคะได้นำบริษัทเนี่ยไปซื้อบริษัทมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัททำเกมที่ทำ Minecraft ซื้อ LinkedIn ซื้อ GitHub แล้วก็ได้ลงทุนใน ChatGPT ที่เราได้เริ่มใช้กันในปัจจุบันด้วยนะคะ การที่เขาได้นำบริษัทเติบโตอย่างมหาศาลเนี่ยนะคะ เราสามารถดูได้จากตัวเลขเลยค่ะ ก็คือตอนแรกที่เขาได้ดำรงตำแหน่ง CEO นะคะ Market Cap ของบริษัท Microsoft เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ จาก สามแสนล้านดอลลาร์ เป็น หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เป็น สอง ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็ณปัจจุบันนะคะ ก็ใกล้ สาม ล้านล้านดอลลาร์แล้วค่ะสำหรับ Market Cap ก็คือถือว่าเติบโตแบบโหแบบแทบจะ สิบ เท่าเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเขาก็ได้หุ้นเหมือนเป็นแบบโบนัสของเขามาเรื่อยๆนะคะ จากแบบการที่เขาทำงานมาทำให้ net worth หรือมูลค่าทรัพย์สินรวมของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ และรายได้ต่อปีของเขานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ คุณ Satya Nadella นะคะ เขามีความชอบส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ชอบการวิ่ง แล้วก็มีความสนใจในกีฬาคริกเก็ตมากค่ะ ในส่วนของนาฬิกาที่เขาเลือกใส่จะเห็นอยู่เรือนเดียวในสื่อเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือ Breitling Colt Automatic ค่ะ ก็คล้ายๆกับรุ่น Chronomat หรือว่าจะเป็น Navitimer เลยนะ ตัว Breitling Colt Automatic เนี่ยก็ค่อนข้างมีความสปอร์ต แล้วก็เป็นมีความ military watch คือดูมีความบึกบึนถึก แล้วก็มี character ของความเป็น Breitling นะ แบบหน้าปัดเล็กขอบ bezel ใหญ่ๆ ก็คือมีความแบบสปอร์ตแบบลุยๆ ได้เป็นอย่างดีเลย ก็น่าจะสะท้อนความเป็นคนที่รักในกีฬาของเขาเนาะ แล้วก็สะท้อนความที่แบบค่อนข้างสมบุกสมบันของเขาได้เป็นอย่างดีเลย แต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยใส่นาฬิกามีแค่เรือนนี้แบบเป็นเรือนหลักเรือนเดียวนะ เราก็สันนิษฐานละกันว่าเขาอาจจะไม่ได้แฟนตัวยงของนาฬิกามากที่จะต้องแบบไปเฟ้นหานาฬิกาแบบหลากหลายแบบแบรนด์หรือหลากหลายแบบ character ขนาดนั้น แต่ว่าเลือกอันที่แบบสามารถใส่ได้ง่าย match กับชีวิตประจำวันของเขาได้ง่าย แล้วก็ใส่ได้ในทุกโอกาสนั่นเองค่ะ และเรือนนี้นะคะก็อยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสน บาทค่ะ ถัดมานะคะ เปลี่ยน feel เป็นผู้หญิงกันบ้างค่ะ กับ Whitney Wolfe Herd CEO ของแอป Bumble ค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะแอป Bumble ก็คือเป็น dating app หรือแอปหาคู่อีกแอปหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะคะ โดยคุณวิทนีย์นะคะ เขาได้สร้างสถิติประวัติการมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากการที่ Bumble เนี่ยได้เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ การที่ Bumble นะคะได้เข้าไปเทรดในตลาดหุ้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้สร้างประวัติการในการที่เขานะคะเป็น CEO ผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดสำหรับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลย และเขานะคะก็เป็น billionaire ผู้หญิงที่มีอายุน้อยที่สุด ที่สร้างฐานะมาด้วยตัวเองไม่ได้มีฐานะมาจากมรดกตกทอดนั่นเองค่ะ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขามีอายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง แล้วเขาก็มีมูลค่าสินทรัพย์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนั่นเองค่ะ โดยคุณวิทนี่นะคะ ก่อนที่เขาจะได้มาเป็น CEO ของ Bumble นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยเขาเป็น co-founder ของ Tinder นั่นเองค่ะ เป็นแอปหาคู่ที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักนะคะ แต่เขาก็อาจจะแบบมีการทะเลาะกับ co-founder คนอื่นๆนะคะ แล้วก็ได้มีการมาตั้ง Bumble เป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ เขาเลือก Rolex Day-Date ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูรูปของเขาในหลาย ๆ งานเนี่ย เขาแทบจะไม่ใส่นาฬิกาเลยนะคะ เขามักจะใส่ bracelet หรือว่าแบบกำไลข้อมืออยู่บ่อยครั้ง มีหลากหลายแบบมาก ๆ หลากหลายสไตล์เลย แต่เราจะเห็นเขาเนี่ยใส่นาฬิกาก็คือมีงานอยู่งานหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ที่เขาเนี่ยใส่ Rolex Day-Date นี้นะคะ โดยส่วนตัวของไม้นะคะไม้รู้สึกว่านาฬิกาที่เขาเลือกใส่ Rolex Day-Date นี้นะคะ เป็น Ever Rose Gold ค่ะที่เป็นวัสดุ ก็ทำให้ look and feel ของนาฬิกาเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นเครื่องประดับนิดนึงเนาะน่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกับความชื่นชอบและ character ของเขาในการที่เขาเนี่ยชื่นชอบที่จะใส่เครื่องประดับค่ะ แล้วก็อาจจะรู้สึกนะว่าเอ๊ะ เครื่องประดับเนี่ยมันก็มีอีกหลากหลายเรือนเนาะที่แบบมีความแบบเป็น accessory มากกว่านี้ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบอินกับนาฬิกามากเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเนี่ย Rolex Day-Date เนี่ยแล้วก็เป็นวัสดุ Ever Rose Gold เนี่ยเรียกว่าเป็น safe choice ละกันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนนิยมรู้จัก แล้วก็หาซื้อได้ไม่ยาก มี character ที่เหมาะกับความเป็นเขา มีสีสันหรือการออกแบบเนี่ยที่มีความเป็นเครื่องประดับก็ถือว่าเป็นแบบ choice ที่เหมาะกับเขาเลยนะคะสำหรับเรือนนี้ ในส่วนของราคานะคะเรือนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาทค่ะหมายว่านะคะเรือนนี้เนี่ยนอกจากเป็น classic choice ของคุณวิทนีย์แล้วก็น่าจะเป็น classic choice ของผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะ ถัดมานะคะกับ Bernard Arnault CEO และ Chairman ของ แอล วี เอ็ม เอช ค่ะสำหรับบริษัท แอล วี เอ็ม เอช นะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นบริษัทแม่ของบริษัท Louis Vuitton แล้วก็ยังเป็นบริษัทที่ขายสินค้า Luxury หลากหลายแบรนด์เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Christian Dior Fendi Hennessy Marc Jacobs และอื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมถึงแบรนด์นาฬิกาหลากหลายแบรนด์เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tag Heuer Hublot Zenith แล้วก็ Bulgari ค่ะ ณตอนนี้นะคะสถิติล่าสุดเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคุณ Bernard Arnault เนี่ยเขาเป็นบุคคลที่รวยที่สุดเป็นอันดับสองของโลกค่ะ รองจากอีลอน มัสก์นั่นเองค่ะ และในตอนนี้นะคะก็มีข่าวซุบซิบด้วยล่ะค่ะว่าลูกชายของคุณ Bernard Arnault ก็คือเฟเดริกอาร์โนเนี่ยอาจจะกำลังเดทอยู่กับลิซ่าวง Blackpink ด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงมูลค่าทรัพย์สินของคุณเบอร์นาร์ดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ หรืออยู่ที่ประมาณ หก ล้านล้านบาทนั่นเอง ก็ถือว่าแบบโหเป็นมูลค่าทรัพย์สินที่เยอะมากๆเลยนะคะ มีมูลค่าทรัพย์สินเยอะขนาดนี้แล้วจะใส่นาฬิกาเรือนไหนดี ก็ต้องเป็นเรือนที่พิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับเรือนที่เขาเลือกใส่นะคะ แน่นอนก็เป็นเรือนที่พิเศษสุดๆไปเลย ก็คือ Patek Philippe Nautilus ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ Tiffany นั่นเองค่ะถ้าเราพูดถึง Patek Philippe Nautilus Tiffany หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างคุ้นเคยเนาะกับ ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง Nautilus Tiffany ซึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าปัดสี Tiffany นะคะ ก็ค่อนข้างเป็น limited edition เนาะราคาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเรือนที่พิเศษละจาก ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ที่มีหน้าปัดสีปกติ regular เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเนาะพอเป็น Tiffany เนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นสูงถึง เก้าสิบ ล้านเลย แต่เรือนที่พิเศษเรือนนี้นะคะก็คือเป็น ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ Nautilus First Grand Complication Tiffany ซึ่งเป็นเรือนเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นเรือนที่คุณเบอร์นาร์ดเนี่ยเขาได้แบบสั่งทำพิเศษ แล้วก็เป็นเรือนที่ทางแบรนด์เนี่ยจัดทำให้พิเศษให้คุณเบอร์นาร์ดโดยเฉพาะเรือนเดียวในโลกเลยล่ะค่ะโอ้คิดดูว่าจะพิเศษขนาดไหน โดยถ้าเราพูดถึง ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ ปกติราคาหน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านบาท ถ้าเราคิดเล่นๆเนี่ยว่าถ้าเป็นหน้าปัดทิฟฟานี่คูณขึ้นไปประมาณ เก้าสิบ เท่า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็โห ถือว่าเป็นราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ แต่อย่าลืมว่าเรือนนี้เนี่ยมีเพียงเรือนเดียวในโลกก็น่าจะแบบอัพมูลค่าขึ้นไปได้อีกเยอะเลย เผลอๆนะคะ ถ้าประมูลกันอาจจะแบบเป็นพันล้านบาทเลยทีเดียว อันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะคะ เมื่อเทียบกับการที่แบบเราดู ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หน้าปัดสีทิฟฟานี่เล่นๆนะในตลาดแบบมือสองเนาะ ก็เทียบราคาคร่าวๆประมาณนี้ละกันให้เห็นถึงความพิเศษของเรือนนี้ โดยหลักๆนะคะ ดีไซน์ภาพรวมของเรือนนี้นะคะ ก็จะเหมือน ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ แบบปกติเลย แต่ว่าได้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมนะคะ เป็นหน้าปัดสีทิฟฟานี่ซึ่งทำให้สีของเข็มแล้วก็ตัว marker เนี่ยก็จะแบบเปลี่ยนไปนะ ก็คือจะเป็นเข็มสีขาวแล้วก็มีกรอบแบบเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ก็เป็น look and feel เหมือนกับของ ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง Tiffany ค่ะ สำหรับเรือนนี้นะคะที่คุณเบอร์นาร์ดได้มาเนี่ยหลายๆคนก็มีการแซวนะว่าแบบอุ๊ย แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยจะมีการซื้อ Patek Philippe หรือเปล่า เพราะว่าแบบทำให้ถึงขนาดนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าเป็นยังไง แต่ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเรือนนี้เนี่ยเหมาะสมกับฐานะของเขามากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับนาฬิกาของเหล่า ซี อี โอ ระดับโลก มีเรือนไหนถูกใจกันบ้างไหมคะ ก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ เรือนนะคะสะท้อนบุคลิกแล้วก็ความชอบของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe ช่องของ Auction House ก็ฝาก subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้เนี่ยที่เราเรียกว่า Watches They Wear หรือแบบมาดูกันว่าใครใส่นาฬิกาประเภทไหนบ้าง ก็คอมเมนต์บอกเรากันไว้ในด้านล่างนะคะแล้วก็แนะนำเรากันมาได้นะคะ ว่าอยากให้ไปแบบส่องนาฬิกาของคนในแวดวงไหนกันอีก เพราะเราก็อยากได้ไอเดียมาเหมือนกัน และสำหรับคราวหน้านะคะ Auction House จะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้มายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ